สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับหน่อยนะคะ วันนี้นะคะก็มุมเดิมที่เดิมนะคะ เสียงไก่ขันเหมือนเดิม <laughs> แอบแอบอยู่ในป่าเหมือนเดิมนะคะที่แจ้งไปนะคะ ถ้าวันไหนนะคะโปรเจกต์ไหนนะคะมีตู้ที่น่าสนใจนะคะหน่อยก็จะพยายามนะคะ พยายามมาเปิดตู้นะคะข้างในให้พี่ๆน้องๆนะคะได้ชมกันนะคะว่าตู้นี้เป็นยังไงมีหลักการการทำงานอย่างไรนะคะ และนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยสำหรับใครที่มองหาตู้นะคะที่ใช้งานสอง สองระบบภายในตู้เดียวกันนะคะ ก็คือใช้งานผ่านมือถือแล้วก็ตั้งเวลานะคะ เราสามารถทำได้นะคะ ระบบแบบไหนนะคะอขอให้นะคะผู้ใช้งานดีไซน์มานะคะ แล้วเราก็มาดูว่าความต้องการนั้นนะมันประกอบขึ้นงานได้หรือเปล่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูข้างในตู้นี้เลยดีค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรน่าสนใจหรือเปล่าตามไปดูกันเลยจ้า นี่นะคะก็จะเป็นข้างหน้าตู้นะคะ สวิตช์หน้าตู้นะคะ ตู้นี้นะคะปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงนะคะ สามโซนค่ะทุกคนนะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะสีเขียวนะคะ ก็คือปุ่มในส่วนของ status การทำงาน สาม ปุ่มเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมทุกครั้งไปนะคะ ถ้านะคะ ถ้าปั๊มทำงานนะคะ ไฟสีแดงตรงนี้นะคะ ก็จะติดนะคะ แล้วถ้าสมมุติเราตั้งให้ ตัวนี้นะคะเป็นโซนที่หนึ่งนะคะ solenoid ตัวที่หนึ่งถ้าทำงานนะคะไฟก็จะติด ถ้าตัวที่สองทำงานไฟก็จะติด ตัวที่สามทำงานไฟก็จะติดนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็นะคะถ้าหากนะคะในการทำงานขณะที่ปั๊มทำงานนะคะ หรือนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะในส่วนของตัวตู้ระบบไฟฟ้าขัดข้องนะคะ ตัว overload นะคะ ตัว overload ตรงนี้นะคะ ก็จะไฟติดขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็คือสถานะของ rain sensor ค่ะนะคะเซนเซอร์ทำงานนะคะ ก็จะไฟติดแต่ถ้าเสียก็จะไฟดับนะคะ ตรงนี้ก็มาในส่วนของนะคะตู้เหล็กกันน้ำอย่างดีเหมือนเดิมนะคะทุกคนนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือภายในตู้นะคะ ภายในตู้เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะคะ ภายในตู้ของเราก็จะแบ่งนะคะจัด layout ให้อย่างสวยงามนะคะ เป็นระเบียบนะคะทุกคนนะคะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ถ้าให้เราดูแลให้ตรงนี้นะคะ สายไฟนะคะ ทุกตู้เนี่ย เราก็มีการวัดการตรวจการบันทึกไว้นะคะ ซึ่งสายไฟเนี่ย หมดไปกี่เมตรกี่เมตรในแต่ละตู้เนี่ยเรามีข้อมูลไว้หมดนะคะละเอียดขนาดนั้นนะคะ อ่านะคะชั้นแรกนะคะชั้นที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของระบบไฟเข้านะคะก็จะมีตัวสีดำนี้นะคะเป็น main breaker ค่ะนะคะสีเหลืองก็คือเบรกเกอร์นะคะ ไฟหน้าตู้นะคะตรงนี้จะเป็นตัวกันไฟตกไฟเกินส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ timer นะคะซึ่งเรามีสามโซนก็ใส่ไปเลยสามตัวนะคะ timer ก็ตั้งเวลาให้ทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ ส่วนชั้นที่สองนะคะก็จะมีซ้ายมือสุดนะคะซ้ายมือสุดเลยนะคะ ซ้ายมือสุดนะคะตรงนี้นะคะ magnetic นะคะ อ่าแล้วก็รีเลย์นะคะแล้วก็ สามตัวนี้นะคะ สามตัวเป็นโซน off นะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสั่งงานผ่าน สมาร์ทโฟนหรือสั่งงานผ่านมือถือนั่นเองนะคะอย่างที่แจ้งไปตรงนี้จะเป็นสองระบบภายในหนึ่งตู้นะจ๊ะนะคะ ถัดมานะคะตรงนี้จะเป็น terminal นะคะ terminal แล้วก็ตัวหม้อแปลงนะคะ terminal นะคะตรงนี้ก็ทำให้อย่างสวยงามนะคะ ซึ่งนะคะตรงนี้นะคะไฟเข้านะคะไฟเข้าสองร้อยยี่สิบนะคะ ตรงนี้แกะออกได้นะจ๊ะทุกคนนะคะหากใครไม่รู้หรือไม่เคยใช้นะคะคุณผู้หญิงนะคะหรือใครไม่ดูในส่วนของวงจรเนี่ยก็มาศึกษาตรงนี้ได้นะคะง่ายๆเลยนะคะไฟเข้าสองปุ่มนี้นะคะสองร้อยยี่สิบนะคะส่วนปั๊มก็คือสองปุ่มนี้นะคะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของลูกลอยสวิตช์ลูกลอยซึ่งถ้ามันไม่มีเห็นไหมคะถ้ามันไม่มีเราก็ไม่รู้ถูกไหมว่าปุ่มไหนเป็นสายของใครตรงไหนนะคะตรงนี้เนี่ยเราทำให้พิเศษเลยนะคะทุกตู้เลยนะคะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะไม่ว่าคุณจะติดตั้งเองหรือให้ช่างติดตั้งนะคะหรือว่านะคะเราไปดูในส่วนของการซ่อมบำรุงนะคะหรือในส่วนของช่างเองไปซ่อมบำรุงให้ที่ไหนถ้าเจอเจอตู้เรานะคะรับรองนะคะไม่ต้องเสียเวลาในการไล่สายให้ ให้แบบยุ่งยากนะคะ ตรงนี้เราทำไว้ให้แล้วนะคะก็เรียงไปเลยนะคะไฟเข้าสองร้อยยี่สิบนะคะปั๊มนะคะเอามาต่อตรงที่ปั๊มนะคะแล้วตรงนี้ในส่วนของสวิตช์ลูกลอยนะคะ rain sensor นะคะแล้วก็ solenoid สามตัวเนี่ยค่ะครบแล้วนะคะตรงนี้จะเป็น jumper นะคะ jumper ที่เราที่เราใส่ไว้ให้ก็คือให้วงจรมันมันครบหมายถึงว่าถ้าถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันมันจะไม่ทำงาน status จะไม่ขึ้นนะคะอ่าซึ่งถ้าสมมตินะเรามีลูกลอยเราซื้อลูกลอยมาใส่แล้วเราก็ถอดตัว jumper ตรงเนี้ยออกได้เลยแล้วก็ใส่สวิตช์ลูกลอยเข้าไปแต่ว่า rain sensor เรายังไม่ใส่เราก็ใส่ jumper ไว้แต่ถ้าเรามีทั้ง rain sensor แล้วตัวลูกลอยแล้วเนี่ยเราก็ใส่ใส่ไว้เลยแต่ว่าตรงนี้ก็เก็บไว้ด้วยนะคะเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเราไม่อยากใช้แล้วก็เราก็เอา jumper ตรงเนี้ยมาต่อไว้เหมือนเดิมนะคะ วงจรมันจะได้ครบจะได้ทำงานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของวงจรภายในนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของสวิตช์หน้าตู้สวิตช์ไฟหน้าตู้ตรงนี้ก็ จะ เป็นข้างหลังนะคะข้างหน้าก็จะเป็นสวิตช์ปุ่มแดงปุ่มเขียวนะคะอย่างที่ให้ดูเมื่อต้นต้นคลิปแล้วนะคะต่อมานะคะเรามาดู accessory กันหน่อยนะคะตรงนี้นะคะ เรานะคะก็จัดชุด solenoid ให้นะคะซึ่ง solenoid นะคะก็แล้วแต่เลือกนะคะว่าจะเป็นในส่วนของ solenoid การเกษตรนะคะหรือว่า จะเป็น solenoid ทองเหลืองนะคะตรงนี้ก็จะเป็น สองนิ้วนะคะสองร้อยยี่สิบโวลต์นะคะก็จัดไปนะคะอยากได้ตัวไหนไม่มีตัวไหนอยากจะเพิ่มอยากจะลดตัวไหนนะคะเราก็ทำให้ได้นะคะแล้วก็นะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Rain sensor นะคะก็เนี่ยต้องดูดูสายนะคะซึ่งตรงนี้นะคะถ้า คุณอยากเอาจะเอา rain sensor ไปติดนะคะแล้วสายไม่พอเนี่ยก็แจ้งเราได้นะคะว่าต้องการกี่เมตรกี่เมตร นะคะต่อไปนะคะจะเป็นสวิตช์ลูกลอยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบลูกตุ้มแบบนี้นะคะสายก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ เอาไปใส่ในส่วนของ jumper ตรงนั้นนะคะ <laughs> ตรงนี้ตรงนั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะภายในตู้ก็โอ้โหเรียบร้อยสวยงามนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะในส่วนของตู้ หนึ่งจุดห้า แรงตู้นี้นะคะค่อนข้างที่จะใช้ในส่วนของ ทรัพยากรได้อย่างครบเลยทีเดียวนะคะมีทั้งตัว rain sensor นะคะแล้วก็ลูกลอยซึ่งที่มาที่ไปของตู้นี้นะคะอย่างที่แจ้งไปคร่าวๆแล้วนะคะก็คือเจ้าของเขาเนี่ยจะมีในส่วนของตัวทั้ง ถังน้ำนะคะถังน้ำ สองพัน ลิตรนะคะซึ่งถัง สองพัน ลิตรเนี่ยก็เลยต้องเอาลูกลอยไปช่วยควบคุมในการดูดเข้าแล้วก็ในการปล่อยน้ำเพื่อที่จะให้น้ำเพียงพอในการใช้งานแต่ละครั้งนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็ ใช้ปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงนะคะแค่แค่นั้นเองนะคะอย่างที่แจ้งไปนะคะก็คือถ้าพื้นที่ไหนเนี่ย สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีนะคะเราไม่มั่นใจว่าเออเราบางครั้งเนี่ยเน็ตอาจจะ down นะคะหรือไม่มีคลื่นไม่มีสัญญาณนะคะก็สามารถตั้งเวลาไว้ด้วยซึ่งถ้าเราตั้งเวลาไว้แล้วนะคะแต่ว่าเราอยากจะ เปิดปิดผ่านมือถือมันก็สามารถทำได้นะคะทำได้เช่นเดียวกันนะคะเราก็จะมีคู่มือนะคะวิธีการใช้นะคะแล้วก็ดูแลตลอดการใช้งานนะคะมันมันคุ้มค่าแล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะคะคือถ้าใครใช้ในส่วนของตู้อัตโนมัติที่เราออกแบบให้นะคะตามความต้องการนะคะของแต่ละพื้นที่แบบเนี้ยนะคะก็อย่าง ที่ผ่านมานะคะก็มีหลายตู้นะคะที่เปลี่ยนนะคะแต่ก่อนนั่นคือใช้ในส่วนของระบบแมนนวลธรรมดานะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็พากันเปลี่ยนในส่วนของระบบอัตโนมัติกันเยอะแยะเลยนะคะก็แล้วแต่นะคะพื้นที่นะคะเราสามารถขึ้นงานให้ได้ทุกระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นสั่งงานผ่านมือถือนะคะจะเป็นในส่วนของ timer หรือว่าเปิดปิดเองหน้าตู้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะก็ถ้าจะให้สะดวกสุดๆนะคุ้มค่าสุดๆนะคะเราใช้นวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์แบบนี้จะดีนะคะดีมากๆเลยนะคะก็ถ้าใครนะคะชอบนะคะคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะหรือว่าใครนะคะมีประสบการณ์แล้วอยากจะแนะนำนะคะหรือจะแชร์ประสบการณ์กันก็ยินดีนะคะหรือถ้าพี่น้องนะคะ ท่านใดนะคะที่กำลังมองหาหรือเพิ่งจะศึกษาในส่วนของตู้อัตโนอัตโนมัตินะคะก็ยินดีนะคะมีหลายคลิปมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้เล็กตู้ใหญ่นะคะ มีตั้งแต่นะคะคุมหนึ่งโซนถึงนะคะสิบกว่าโซนก็มีนะคะมันแล้วแต่นะคะว่าเราจะไปใช้พื้นที่แบบไหนแล้วแต่โจทย์ความต้องการไม่เหมือนกันแต่ว่าหลักการทำงานนะหลักการทางไฟฟ้าหลักการอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเหมือนเหมือนกันนะแค่ประยุกต์ใช้แค่นั้นเองนะคะฉะนั้นนะคะตู้ทุกตู้นะคะที่ไหนทำคลิปนะคะหรือถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลงเพจลงเฟซเองเนี่ยก็ตามนะคะทุกตู้ทุกงานก็คือนะคะมีผู้สั่งทำแล้วนำไปใช้งานได้ เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะในเรื่องของคุณภาพนะคะและการดูแลนะคะเราดูแลคุณนะคะตลอดไปเรื่อยๆนะคะเป็นพี่เป็นเพื่อนนะคะแบบเนี้ยนะคะกันไปนานๆนะคะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะหน่อยก็จะทำคลิปดีๆแบบเนี้ยนะคะออกมาให้ทุกๆคนนะคะสม่ำเสมอนะคะก็อยากรู้แบบไหนนะคะมีข้อสงสัยแบบไหนทักมาถามกันได้นะจ๊ะเดี๋ยวจะทยอยทำให้นะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลานะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะอย่าลืมติดตามใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ